ทุกคนพร้อมไหมที่จะกลับเป็นเด็กอีก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกัน3 2 1 0 เริ่มเพลงได้
สิ่งที่อยู่ข้างในใจภาพที่เราเคยวาดไว้ยังชัดเจนเสมอ
สิ่งที่อยู่ในความฝันโลกในจินตนาการของฉันและเธอ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โบกและบินบนฟากฟ้าผ่านคืนวันและเวลาไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหน ขอแค่เปิดประตูนี้ออกไปเธอรู้ใช่ไหมว่าจะถึงทันท
ประตูไปที่ไหนก็ได้
ี
เติบโตเปลี่ยนแปลผันตามวัย จะลืมเรื่องราวนี้ไปไหมนะ แต่ขอเพียงแค่เธอหันมา จะเห็นว่าใครที่ยังคิดถึง
ชาลาลาลาไม่ว่าจะนานสักเท่าไร จะยังมีประกายที่ส่องเป็นแสงในใจ doraemon ข้างในกระเป๋ามีอะไรทำให้ฝันกลายเป็นจริงสักที ชาลาลาลาบทเพลงที่เราร้องกันมา มาพวกเรามาจับมือกันไว้ดีๆ doraemon ช่วยเติมเต็มฝันฉันทีทำให้โลกนี้ได้มีแต่ความงดงาม
สิ่งที่อยากจะไขว่คว้าที่ที่เราเคยตามหาไม่ว่าจะอยู่ไหน
ไม่ว่าจะอยู่ไหน อย่าไปลังเลใจออกเดินทางผจญภัยให้ได้เจอ
Time Machine
ไม่เป็นไรนะเธอไม่ได้คนเดียวนะเพราะฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ
คุณสมบัติจะไกลสุดฟ้าจะออกตามหาไปพร้อมๆกัน
กระเป๋าสี่มิติ
ทางและท้อใจ ในวันที่เธอต้องมีน้ำตา
จะช่วยให้เธอลุกขึ้นมาด้วยของวิเศษในมือของฉันนี้
ชาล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 าบทเพลงที่เราร้องในใจ ยังคงดำเนินไปสลับกับขาที่ก้าวเดิน doraemon ส่งไปให้สายลมระเริงช่วยพัดพาไปให้ถึงจุดหมายชาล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 าในวันพรุ่งนี้ที่จะมา ดวงดาวคงพราวตาอยู่ในความฝันมากมาย doraemon ความสุขมันล้นในใจขอแค่เธอยิ้มอยู่เคียงข้างกันก็พอ
เอ้ยเอามาฉันเลยเอามาฉันเลย มาเลย ตานี้ต้องเป็นตาฉันเอามาดิเอามาดิบอกแล้วเอามายังไง ให้เบาๆหน่อยสิ
เติบโตเปลี่ยนแปลผันเท่าไร ไม่ลืมเรื่องราวนี้ไปหรอกนะ
สิ่งสำคัญที่เก็บข้างใน โลกหมุนเปลี่ยนไปแต่ใจยังรู้ ชาลาลาลาไม่ว่าจะนานสักเท่าไร จะยังมีประกายที่ส่องเป็นแสงในใจ doraemon ข้างในกระเป๋ามีอะไรทำให้ฝันกลายเป็นจริงสักที ชาลาลาลาบทเพลงที่เราร้องกันมา มาพวกเรามาจับมือกันไว้ดีๆ doraemon ช่วยเติมเต็มฝันฉันทีทำให้โลกนี้ได้มีแต่ความงดงาม เติมเต็มฝันฉันที doraemon
โอ้ว้าว โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขแบบนี้ต่อไปนะจ๊ะ
ฟังเพลงนี้แล้วทุกคนจงเป็นเด็กดีนะโตแล้วห้ามแกล้งคนอื่นเหมือนฉันนะฉันก็เลิกแกล้งแล้ว <laughs> ถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็กลับมาฟังเพลงนี้นะฉันร้องเพลงเพราะไหมล่ะ
ไงพวกนายสบายดีเปล่ายังจำกันได้ไหมล่ะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะตอนนี้เป็นเด็กดีแล้วก็เลิกเกเรกันหรือยังอ่ะตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่หรอตอนนี้ฉันนะได้เป็นถึงประธานบริษัทเชียวนะแล้วตอนนี้พวกนายเป็นไงกันบ้างล่ะฉันขออวยพรให้พวกนายเติบโตมาเข้มแข็งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีทำนะอ่ะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยล่ะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันจะได้เจอกับพวกนายอีกเมื่อไหร่ แต่ก็อยากจะให้วันเวลาที่สนุกสนานแบบนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจังเลยเอาเป็นว่าถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็กลับมาฟังเพลงนี้ได้เสมอเลยนะเพราะว่าฉันน่ะจะรอพวกนายอยู่ที่นี่เสมอจากบัคเคนเบ๋เพื่อ love
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สูงขึ้นเยอะเลยนะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ จากนี้ก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ ดูแลครอบครัวของนายให้ดีๆนะ ขอบใจนะ ที่ยังคิดถึงกันเสมอ ถ้าคิดถึงกันเมื่อไหร่แล้วก็กลับมาฟังเพลงนี้ได้เลยนะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ
ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยคิดถึงเมื่อไหร่ก็มาหาได้ตลอดเลยนะ คิดถึงเมื่อไหร่ก็มาฟังเพลงนี้นะ
ขอบคุณที่ฟังเพลงมาถึงนี่นะขอให้มีชีที่ดีทุกคนเลยนะ